สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราก็จะมาสอนใช้ฟังก์ชัน VLOOKUP ในการค้นหาเงื่อนไขการตัดเกรดของคะแนนกันนะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เราได้มีการ ใช้ฟังก์ชัน if แบบหลายเงื่อนไขกับฟังก์ชัน ifs ในการหาเงื่อนไขของ คะแนนในการตัดเกรดไปแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามารู้จักฟังก์ชัน VLOOKUP กันก่อนนะคะ ฟังก์ชัน VLOOKUP เนี่ยเขาจะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลในแบบคอลัมน์นะคะ โดยเขาจะมีรูปแบบฟังก์ชันดังนี้นะคะ ก็คือเท่ากับ VLOOKUP วงเล็บเปิดนะคะ lookup value ก็คือ จะเป็นค่าที่เราจะใช้ในการ ค้นหานะคะ เพื่อ ให้เขาแสดงข้อมูลออกมาเนาะ ซึ่ง ตรงนี้เขาจะต้องอยู่ในคอลัมน์ แรกแล้วก็อยู่คอลัมน์ทางด้านซ้ายมือสุดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมาย คอมมา table array ตรงนี้ก็คือจะเป็นตารางฐานข้อมูลที่เราจะใช้ในการค้นหาข้อมูลค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมา คอลัมน์ index number ตรงนี้ก็คือจะเป็นหมายเลขคอลัมน์นะคะในตารางฐานข้อมูลเนาะ โดยเขาจะนับจากทางด้านซ้ายมือสุดนะคะ เป็นคอลัมน์ที่ 1 2 3 4 5 6 ถัดๆไปเรื่อยๆนะคะ ตามลำดับเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมา range lookup นะคะ ก็จะเป็นการส่งข้อมูลกลับมานะคะ ข้อมูลที่เรา ค้นหานะส่งกลับข้อมูลนั้นมานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิด เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะ ในตัวอย่างของเราก็จะเป็นคะแนนสอบของนักเรียนนะคะ โดยจะมีคะแนนเต็ม 100 คะแนน ซึ่งในตารางด้านล่างเนี่ยก็จะมีชื่อของนักเรียนแต่ละคน แล้วก็จะมีคะแนนที่นักเรียนแต่ละคนเนี่ยเขาสอบได้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของคอลัมน์เกรด ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการค้นหาข้อมูลกันนะคะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นคอลัมน์ระดับผลการเรียน ตรงนี้ก็จะมาทำการค้นหาข้อมูลเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เกณฑ์การ ตัดเกรดนะคะ ตามคะแนนเนาะ ตามช่วงของคะแนนนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละก็จะเป็นตารางฐานข้อมูลของเรานะคะ ซึ่ง คอลัมน์แรกนะคะ ก็จะเป็นคอลัมน์คะแนน คอลัมน์ที่ 2 เป็นคอลัมน์เกรด และคอลัมน์ที่ 3 เป็นคอลัมน์ ระดับผลการเรียนนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมี เกณฑ์ดังนี้นะคะ ก็คือคะแนน 0 ถึง 49 คะแนนเนี่ยจะได้เป็นเกรด F นะคะ ก็คือ ระดับผลการเรียนนะคือไม่ผ่านเกณฑ์ คะแนน 50 ถึง 59 คะแนนเนี่ยจะเป็นเกรด D แล้วก็ระดับผลการเรียนก็คือผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำ คะแนน 60 ถึง 69 คะแนนเนี่ยจะเป็นเกรด C แล้วก็ระดับผลการเรียนจะเป็นปานกลาง คะแนน 70 ถึง 79 คะแนนจะเป็นเกรด B แล้วก็ระดับผลการเรียนก็คือ D และสุดท้ายคะแนน 80 ถึง 100 คะแนนก็คือจะเป็นเกรด A แล้วก็ระดับผลการเรียนเนี่ยดีเยี่ยม โดยตรงนี้ค่ะเรา เวลาเราจัดเรียงข้อมูลอะคือเราต้องจัดเรียงข้อมูล ให้มันเป็นจากน้อยไปหามากด้วยนะคะ เดี๋ยวงั้นเรามาทำการค้นหาข้อมูลกันเลยดีกว่า ให้เราไปคลิกในเซลล์ที่เราจะต้องการค้นหาข้อมูลเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเซลล์ของเซลล์เกรดตรงนี้นะคะ <coughs> แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ vlookup มาละ ตรงนี้ก็ดับเบิลคลิกได้เลยค่ะ ตรงนี้เขาบอกให้ใส่ lookup value ก็คือจะเป็นค่าที่เราจะต้องการค้นหาใช่ไหมคะ ในส่วนนี้ก็คือเราจะต้องการค้นหาคะแนนเนาะว่าคะแนนของนักเรียน คนแรกเนี่ยคะแนนเท่านี้จะได้เป็นเกรดอะไรนะคะ ก็ไปคลิกในเซลล์ของคะแนนของนักเรียนคนแรกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมา Table Array ก็คือตารางฐานข้อมูลที่เราจะต้องการให้เขาค้นหานะคะ ในที่นี้ก็ จะเป็นในส่วนของคะแนนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องการให้เขาค้นหาคะแนน เราก็เลือกคุม ในคอลัมน์คะแนนนะคะ ให้อยู่ในคอลัมน์แรกเนาะแบบนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการกด F4 เพื่อเป็นการล็อกเซลล์ด้วย เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีการ Copy สูตรลงมาด้านล่างนะคะหลังจากนั้นใส่เครื่องหมายคอมมาเลยค่ะ พอใส่เครื่องหมายคอมมาเสร็จตัวอักษรสีดำๆหนาๆตรงนี้ก็จะมาโชว์ที่ Column Index Number นะคะ หมายความว่าให้เราใส่หมายเลขคอลัมน์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขคอลัมน์ของเกรดใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาจะต้องการให้เราค้นหาว่าถ้านักเรียนคนแรกเนี่ยได้คะแนนเท่านี้แล้วจะได้เกรดอะไร เพราะฉะนั้นเราก็ไปทำการนับที่ ตารางฐานข้อมูลของเราอะค่ะว่าคอลัมน์เกรดเนี่ยเขาอยู่คอลัมน์ที่เท่าไหร่ โดยเวลาเรานับให้เรานับ คอลัมน์ที่เรามีการคุมข้อมูลนะคะ คอลัมน์แรกนะคะเป็นคอลัมน์ที่ 1 แล้วนับถัดอันนี้มาเป็นคอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 นะคะ โดยเราจะทำการนับจากคอลัมน์ซ้ายมือสุดนะ เป็นคอลัมน์ที่ 1 นะคะ ก็คืออันนี้นะ เพราะฉะนั้นเกรดอยู่คอลัมน์ที่เท่าไหร่คะ 1 2 อยู่คอลัมน์ที่ 2 เพราะฉะนั้นใส่เลข 2 ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายคอมมา ตรงนี้ก็จะมาอยู่ในส่วนของ range lookup นะคะ เขาจะมีให้เราเลือก to กับเลือก false to คืออะไรคะ to ก็คือ ข้อมูลที่เขาจะส่งกลับมานะคะ โดยตรงนี้เขาจะส่งค่าที่ใกล้เคียงหรือว่าเป็นช่วง ระหว่างของข้อมูลนะคะตรงนี้คือ to นะ แต่ถ้า false ค่าที่เขาส่งกลับมาก็คือจะต้อง ตรง กับค่าที่เรา ต้องการหาเท่านั้น ก็คือจะต้องตรงกันเท่านั้นเขาถึงจะส่งออกมานะคะ ถ้าค่านั้นไม่ตรงเขาก็จะแสดงออกมาเป็น NA นะคะ ก็คือ หาค่านั้นไม่ได้เนาะ ในที่นี้เราจะต้องการให้เขาหาช่วงของคะแนนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกเป็น to ก็คือดับเบิลคลิกที่ to ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กด enter นะคะ ก็จะได้ออกมาละ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการ copy สูตรลงมาด้านล่างได้เลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วตรงระดับผลการเรียน ตรงนี้เราก็มาใช้ฟังก์ชัน vlookup หากัน ลองช่วยกันหาอีกสักรอบนึงนะคะ ก็พิมพ์เท่ากับ vlookup เสร็จแล้วก็ lookup value คืออะไรคะ ก็คือ ค่าที่เราจะต้องการค้นหาก็เป็นคะแนนเหมือนเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไปคลิกในเซลล์ของคะแนนของนักเรียนคนแรกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมา Table Array ตรงนี้ก็เป็นตารางฐานข้อมูลเนาะ ซึ่งเราจะต้องการค้นหาคะแนนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เรากลุ่มคะแนนอยู่ในคอลัมน์แรกเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็กด F4 เพื่อทำการล็อกเซลล์ด้วย เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีการ Copy สูตรลงมาด้านล่างนะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมาค่ะ คอลัมน์ Index Number เวลาเราทำนะคะ เราดูตามตรงนี้ไปเลยนะ มันจะให้เราทำงานง่ายขึ้นเนาะ คอลัมน์ Index Number คืออะไรคะ ตรงนี้เราต้องการหาระดับผลการเรียน ก็นับไปเลยค่ะ 1 2 3 ระดับผลการเรียนอยู่ในคอลัมน์ที่ 3 เพราะฉะนั้นก็ใส่เลข 3 ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมา ในส่วนนี้เขาก็จะถามว่าให้เขาเนี่ยส่งข้อมูลกลับมาเป็น true หรือเป็น false ซึ่งตรงนี้เราก็เลือกเป็น true ไปเหมือนเดิมนะคะ เพราะเราจะต้องการหาอะไรคะ ช่วงของคะแนนเนาะ ก็ดับเบิลคลิกที่ true ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิด หรือว่ากด enter ไปเลยก็ได้นะคะ ใน Excel เวอร์ชันใหม่ๆ เขาก็จะทำการใส่เครื่องหมายวงเล็บปิดให้เราเรียบร้อยเลย เสร็จแล้วออกมาแล้วเราก็สามารถทำการ Copy สูตรลงมาด้านล่างได้เลยนะ โอเค เสร็จแล้ว แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะอยากจะบอกอะค่ะ ถ้าเราใส่สูตรตรงนี้เสร็จแล้วอะนะ แล้วเราไม่ได้ประหยัดเวลาเนาะ โดยที่เราไม่ต้องมาทำการพิมพ์ใส่สูตรในเซลล์ของระดับผลการเรียนอีกรอบหนึ่งอะเราสามารถ Copy สูตรในเซลล์เกรดเนี่ยมาใส่ในเซลล์ระดับผลการเรียนได้เลยนะ แต่เราต้องทำการล็อกเซลล์ก่อนนะคะ ให้เรามาดูที่ตรงนี้ในส่วนของเซลล์ของคะแนนของนักเรียนคนแรกตรงนี้นะคะ สังเกตไหม ถ้าเราจะต้องการทำการคัดลอกเนี่ยสูตรมาทางด้านขวามือนะคะ ซึ่งในตรงนี้เขาอยู่ที่คอลัมน์ B ถ้าเราจะทำการคัดลอกสูตรมาทางด้านขวามือเนี่ย แล้วเราไม่ได้ทำการล็อกเซลล์ เขาจะถูกเวลาเราดึงคัดลอกสูตรมา ตรงนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นคอลัมน์ C แทนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการล็อกคอลัมน์ก่อน โดยการกด F4 ที่คีย์บอร์ด กด 1 ครั้งก็คือจะเป็นการล็อกทั้งคอลัมน์และแถว กด 2 ครั้งจะเป็นการล็อกแถวอย่างเดียว และกดครั้งที่ 3 จะเป็นการล็อกคอลัมน์ สังเกตง่ายๆค่ะ ถ้าเครื่องหมาย dollar sign เนี่ยอยู่ข้างหน้าแถวคือล็อกแถว ถ้าอยู่ ด้านหน้าคอลัมน์คือล็อกคอลัมน์นะคะ ตรงนี้เราจะต้องการให้เขาล็อกคอลัมน์เนาะ แต่ว่าแถวเราไม่ต้องการล็อก เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีการ Copy สูตรลงมาด้านล่างตรงนี้เรื่อยๆนะคะ คือแถวมันจะต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ โอเค หลังจากนั้นกด Enter ค่ะ แล้วตรงนี้เราลบทิ้งไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรายังไม่ได้ใส่สูตรในตอนแรกเนาะ เราจะ Copy สูตรมาเลย ก็ Copy มาทางด้านขวามือเลยค่ะ ปึ๊บ ตรงนี้สังเกตไหมคะว่า อ้าว ทำไม Copy มาแล้วระดับผลการเรียนมันถึงเป็น A เพราะว่าอะไรคะ ดับเบิลคลิกไปดูที่สูตรก่อนค่ะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ ในส่วนของคอลัมน์ Index เขาเป็นเลข 2 เลข 2 ตรงนี้หมายความว่าเป็นอะไรคะ เป็นในส่วนของเกรดใช่ไหมคะ ก็คือนับอย่างนี้นะ 1 2 2 ตรงนี้ก็คือจะเป็นเกรด แต่ถ้าเราจะให้เขาแสดงเป็นระดับผลการเรียน เราต้องใส่เป็นเลข 3 ค่ะ เพราะฉะนั้นใส่เลข 3 ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกด enter นะ แล้ว copy ลงมาเลยค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับเนาะ เสร็จแล้วตรงนี้นะ แล้วเรามีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่า ยกตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งแล้วกัน ถ้าเกิดว่าตารางฐานข้อมูลของเราเป็นแบบนี้ แล้วเขามีข้อมูลเกรดมาให้ เกรดตรงนี้ copy แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้เลยนะ เลือกวางแบบนี้นะคะ value แล้วเขาจะให้เราหาว่าถ้าเกรดพวกนี้จะออกมาเป็นระดับผลการเรียนอะไร เดี๋ยวเราลองมาทำดูนะคะ ก็ใช้เท่ากับ vlookup เหมือนเดิมค่ะ ดับเบิลคลิกนะ lookup value ตรงนี้หมายความว่าอะไรคะ เราจะต้องการค้นหาอะไรใช่ไหมคะ ตรงนี้เราจะต้องการค้นหาเกรด เพราะฉะนั้นก็ไปคลิกในเซลล์เกรดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมา table array table array คือตารางข้อมูลที่เราจะต้องการค้นหา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุมอะไรคะ อย่างที่บอกไปว่าถ้าเราจะต้องการค้นหาอะไร คอลัมน์ที่เราจะต้องการค้นหาเขาจะต้องอยู่คอลัมน์แรกและอยู่ด้านซ้ายมือสุดใช่ไหมคะ ในที่นี้เราจะต้องการค้นหาเกรด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะคลุมข้อมูลนะคะ เราจะต้องไปคลุมข้อมูลเกรดให้เขาอยู่คอลัมน์แรกนะคะ อย่างนี้นะ นะคะ ไม่ใช่เลือกคลุมตั้งแต่คอลัมน์คะแนนนะคะ อย่างนี้ ผลลัพธ์ที่ได้จะผิดนะคะ ทุกคนต้องคลุมคอลัมน์เกรดเนี่ยให้เป็นคอลัมน์แรกนะคะ เสร็จแล้วก็กด F4 ในการล็อกเซลล์ด้วย เพราะเดี๋ยวเราจะมีการ Copy สูตรลงมาด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมา คอลัมน์ Index Number ตรงนี้เราจะต้องการให้ เขา แสดงผลลัพธ์อะไรคะ แสดงผลลัพธ์ของระดับผลการเรียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็นับคอลัมน์เกรดเป็นคอลัมน์ที่ 1 เพราะเราคุมข้อมูล ตั้งแต่คอลัมน์เกรดเป็นต้นไปเนาะ และคอลัมน์ที่ 2 ก็เป็นคอลัมน์ ระดับผลการเรียน เพราะฉะนั้นก็ใส่เลข 2 เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมา ตรงนี้เขาถามเราว่าเรา จะต้องการให้เขาส่งกลับข้อมูลมาเป็น true หรือเป็น false ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันไม่ได้มีช่วงของข้อมูลใช่ไหมคะ เราจะต้องการให้เขาส่งกลับข้อมูลที่ตรงกันเท่านั้น เราก็เลือกเป็น false ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กด enter ค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็ copy สูตรลงมาด้านล่างได้เลย ตรงนี้มันเกินไม่เป็นไรลบทิ้งนะคะ เห็นไหมคะ ออกมาแล้วนะ ในลักษณะนี้นะคะ ทุกคนต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่า ในการใช้ฟังก์ชัน vlookup อะค่ะ ถ้าเราจะต้องการค้นหาข้อมูลอะไร เราจะต้องให้ คอลัมน์นั้นในตารางฐานข้อมูลอยู่คอลัมน์แรกด้านซ้ายมือสุดนะคะ อันนี้ต้องจำไว้เสมอเลยนะ ถ้าเรา เลือกคลุมคอลัมน์ผิดก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือจะไม่ถูกต้องนะคะ ตรงนี้สำคัญนะ แล้วก็คือการนับ หมายเลขของคอลัมน์ก็คือจะต้องนับจากคอลัมน์แรกทางด้านซ้ายมือที่เรามีการคลุมข้อมูลเนี่ยเป็นคอลัมน์ที่1นะคะ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะ ก็คิดว่า ในการสอนครั้งนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเนาะ หวังว่าทุกคนจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ งานในชีวิตจริงได้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมีการสอน ใช้งานฟังก์ชัน VLOOKUP แบบข้ามชีตกันนะคะ ก็รบกวนทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ